นี่นะครับ ญาติโยมกำลังส่งสำรับกับข้าวนะครับเป็นสาย ยาวตอนนี้ยังไม่ยาวเท่าไหร่นะครับเนี่ย เด้อนะครับมาแต่โรงครัวนะครับ กำลังต่อสายนะครับ เป็นสามเณรนะครับพร้อมด้วยญาติโยมนะครับกำลังส่ง สำรับกับข้าวจากโรงครัวของวัดบ่อชะเนงนะครับ เพื่อไปถวาย คณะสงฆ์นะครับ เด้อ หลังจากบิณฑบาตเสร็จนะครับครูบาอาจารย์ก็เข้าไปในศาลานะครับ ญาติโยมก็กำลังเลียง สำรับกับข้าวนะครับว่าแต่ว่าด้วย ต่างคนก็ต่างไปใส่บาตรนะครับก็เลยเหลือไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสำรับกับข้าวมีเยอะนะครับ นี่นะครับญาติโยมนะครับ กำลังลำเลียงสำรับกับข้าวนะครับ ต่อไปโน่นนะครับถึงศาลาโน่นนะครับ ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศนะครับอยู่แบบนี้นะครับ วัดบ่อชะเนงกับวัดบ้านเก่าบ่อนี่ถือว่าเป็นวัดเดียวกันนะครับพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ แนะนำพร่ำสอนมาแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งบวกหนึ่งแล้วเป็นสองนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับพระเดชพระคุณ
การพัฒนา
หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับให้ถือเป็นแบบนั้นนะครับไม่ใช่วัดป่าวัดบ้านนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ
โดยใน
กับวัดบ่อชะเนงนี่เป็นวัดเดียวกันนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา นะครับ
แรก
เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับเมื่อศึกษาเล่าเรียน
เพลงที่สอง
อยู่ที่นี่นะครับ
อีสานบ้านเฮา
ช่วยงานพระเดชพระคุณนะครับจากนั้นก็ไปศึกษาในภาคของวิปัสสนากรรมฐานนะครับที่วัดพิโสภารามนะครับ จนอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็เลยนะครับ มาเปิดสำนักนะครับปฏิบัติธรรมนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนี่นะครับพระราชปรีชาญาณมุนี ก็เลยบอกว่าอย่าไปอยู่ไกลเลยนะครับมาอยู่ใกล้ๆกันมันจะได้ช่วยงานกันนะครับมีอะไรก็จะได้ช่วยงานกันนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็มาอยู่ใกล้ๆนี่นะครับห่างกันไม่ถึง กิโลนะครับวัดบ้านเก่าบ่อกับวัดบ่อชะเนงพอมีงานก็มาช่วยกันนะครับ นำภัตตาหารต่างๆครูบาอาจารย์ก็มาช่วยกันนะครับมีงานต่างๆเหมือนกับเป็นวัดเดียวกันนะครับ เด้อ นะครับเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะครับ นี่นะครับญาติโยมกำลังเตรียมสำรับกับข้าวนะครับนี่ จัดภัตตาหารใส่กับข้าวใส่ สำรับกับข้าวแล้วก็ถวายพระนะครับ แต่ว่าด้วยญาติโยมนะครับเอาไปบิณฑบาตเยอะนะครับใส่บินใส่ข้าวนะครับบิณฑบาตนะครับอาหารบิณฑบาตนะครับก็เลยเหลืออยู่ที่ โรงครัวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อยากจะถ่ายภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับไปฝากญาติโยมผู้อยู่ไกลๆนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้เห็นภาพนะครับ ที่อื่นอาจจะเหมือนกันหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าที่วัดบ้านเก่าบ่อ และวัดบ่อชะเนงนี้จะเป็นแบบนี้นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตาสอน ไว้นะครับตั้งแต่สมัยนู้นนะครับหลวงปู่เขาอนาลโยวัดถ้ำกองเพลนะครับเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีถิ่นฐานกำเนิดนะครับอยู่ที่ บ่อชะเนงแห่งนี้นะครับ เคยมาจำพรรษานะครับพรรษาหนึ่งที่วัดบ้านเกาบอนะครับหลังจากไป ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ ศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงปู่มั่นจนอิ่มอกอิ่มใจนะครับก็เลยมานะครับเผยแผ่ธรรมะนะครับ ให้กับที่นี่นะครับ นำพาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่ฟั่นนะครับครูบาอาจารย์สายกรรมฐานมาเผยแผ่นะครับ แถวอำเภอหัวตะพานนี่นะครับมาพักอยู่ที่วัดบ้านเกาบอนี่นะครับสอนกรรมฐานอยู่ที่นี่นะครับ จึงทำให้ญาติโยมนะครับบ้านบ่อชะเนงก็ดีคุ้มวัดบ้านเกาบอก็ดีบ้านใกล้เคียงก็ดีในอำเภอหัวตะพานนี้นะครับ เลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงนะครับ เออถ่ายบรรยากาศให้ได้ดูนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะมีญาติโยมน้อยๆนะครับมาใส่บาตรเพราะว่าเป็นโควิดนะครับช่วงนี้โควิดค่อนข้างจะระบาดเยอะนะครับ แต่บางคนก็ไม่กลัวแล้วนะครับเพราะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับ คล้ายๆกับไข้หวัดนะครับบางคนว่ากินยาแล้วก็หายนะครับ แต่ว่าบางคนก็ยังกลัวติดอยู่นะครับกลัวติดนะไม่เท่าไหร่นะครับกลัวโดนกักตัวนะครับ
ขอบคุณมาก่อนก็ได้
กลัวโดนกักตัวนะครับมันเสียเวลาทำการทำงานต่างๆนะครับจะไปไหนก็ลำบากนะครับก็เลย เป็นเหตุเป็นปัจจัยนะครับให้ญาติโยมน้อยนะครับพอมาดู ถ่ายภาพตอนเช้าๆนะครับตอนแรกมาใหม่ๆน้อยนะครับไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอ เวลาผ่านไปสายขึ้นมาหน่อยนะครับญาติโยมเต็มเลยนะครับตั้งแต่ ต้นพิธีเลยมาถึงอุโบสถการประเรียนนะครับศาลาการประเรียนมาจนถึงรอบๆวิหารหลวงปู่ขาวนะครับเอาเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อนะครับ สำหรับกับข้าวนะครับ ต่อไปเป็นของเป็นขนมจีนนะครับนี่ ถาดขนมจีนนะครับเอาขอหยุดการถ่ายภาพวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ